ครับ ได้ เอาระวังข้างหลัง
เอาละฮะอาจารย์ฮะ
สบายไหมฮะ สบายอ้าวมาลูกโรงเรียนอะไรจ๊ะเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้ฮะกับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ได้
ชั้นไหนแล้วจ๊ะ
เปิดงานแข่งเรือนะฮะ
ชั้นไหน
นานาชาตินะครับคุณผู้ชมฮะ
พี่น้องกัน
ก็อยู่กันที่บริเวณสวนใต้สะพานพระรามแปดนะฮะเขตบางพลัด
พี่พ่อเหรอเนี่ย ที่โรงเรียนสวัสดีฮะ
นะฝั่งบางพลัดนี้เองฮะ
ที่บ้านอยู่ไหนอะ
แล้วในขณะนี้เองฮะก็เป็นเรื่องของกิจกรรมใต้สะพานพระรามแปดฮะคุณผู้ชมครับใต้สะพานพระรามแปดมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับในขณะนี้
อ๋อวันนี้ก็มีงานแต่ต่อเนื่องมาแล้วล่ะไม่ใช่ของเราวันนี้เรามาแถลงข่าวเรื่องงานแข่งแข่งเรือ
แข่งเรือนานาชาตินะฮะ
คุณอธิบายมาก่อนก็ได้
โอเค แล้วในขณะนี้ฮะก็อย่างที่ว่าไปนะฮะก็เป็นการจัดแข่งเรือนานาชาตินะฮะซึ่งศุกร์เสาร์นี้นะฮะคุณผู้ชมฮะก็จะมีการแข่งเรือแล้วก็มีที่นั่งรับชมกันบริเวณใต้สะพานพระรามแปดแห่งนี้ฮะก็ มีการความร่วมมือจากนนทบุรี
คือมีแข่งสี่ประเภทก็มีเรือห้าสิบฝีห้าสิบห้าฝีพายใช่ไหม
ครับ
สามสิบฝีพายที่เป็นเรือไทยแล้วจะมีเรือนานาชาติเป็นเรือเหมือนกับเรือเรือมังกรอ่ะแต่นี่ก็ใช้หัวเป็นหงแทน
อ่า ครับ
อันนั้นสิบฝีพายบวกหนึ่งก็คือคนตีกลองเหมือนกับเรือฮ่องกงตีกลองแล้วก็มีคัดท้ายไปสิบสอง
ครับ
อันนี้เป็นนานาชาติเลยอันที่สามนะก็หลายประเทศมาแข่งขันกันก็แถวนี้อินโดฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยและสี่ก็เป็นศึกเกียรติยศระหว่าง
อ่า
เรือผู้หญิง สามสิบที่ห้าสามสิบฝีพาย
ครับ
กรุงเทพกับนนทบุรี
เอา
เมื่อกี้ท่านนายกสมนึกก็มาใครแล้วท่านเชิญเราไปจำได้ไหม
ฮะ จำได้ฮะอาจารย์ฮะ
ที่เราไปที่นนทบุรีงานปิด
อ่า
ก็คุยกันก็บอกเออนั่นก็ลองมา เอา สาวๆมาฝึก
ได้ข่าวว่ากทมเตรียมพร้อมดีมากเลยใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
อะไรนะ
กทมเตรียมพร้อมดีมากเลยใช่ไหม
ไม่แน่ใจแต่ว่ารู้ว่านนทบุรีเขาเอาแน่เพราะว่าเขาซ้อมอยู่แถวบ้านนายกมั้ง
อ่า อ่าเป็นตัวแข่งขันเลย
ใช่ของกรุงเทพไปซ้อมที่ไหนนะบึงหนองบอนมั้ง
อ่าครับ
ครับ
ซ้อมเงียบๆนะอาจารย์นะ
ไม่รู้ไม่ไปก็ไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าเราไปเช้าไง
<laughs> ออกไปเช้า
เขาคงซ้อมบ่ายๆ
อ๋อ
ก็เริ่มตั้งแต่วันศุกร์นะมาฟรีครับไม่เก็บตังค์ก็มา
ครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าแต่ว่าเข้าใจว่าวันเสาร์รอบชิงน่าจะมาบ่ายโมง
ครับ
แล้วก็มาหลังจากลมตกก็มาดูแล้วอยู่ต่อก็มาซื้อของจับจ่ายมีงานคล้ายๆงานวัดเล็กๆนะ
อ่า งานวัดเล็กๆนะฮะ
ใต้สะพานพระรามแปดอันนี้เราไม่ได้จัดอันนี้เป็นน่าจะเป็นของมูลที่ Miracle of Life จัด
แล้วก็มีงานแสงสีเสียงด้วย
แล้วก็กลางคืนก็จะมีงานแสงเสียงด้วย ท่านรองสานนท์เอาอธิบายสานนท์เป็นไงบ้างฮะ
โอ้
Colorful Bangkok มีอะไรบ้างอธิบายหน่อย
เอา
มา
โอ้ยเออมี
Colorful Bangkok วันนี้มีพลุใช่ไหมพี่สา วันนี้มีพลุไหม
อะไรนะครับ วันนี้ไม่มีครับ
เอามีวันไหนบ้างนะพี่สานะ
ก็จะมีตามตารางของทททเพิ่มรอบมาเรื่อยๆนะครับอย่างเสาร์อาทิตย์ก็จะมีพลุเพิ่มรอบเสาร์อาทิตย์หน้าอีกอีกสัปดาห์หนึ่ง
ครับ
ก็เสียงตอบรับดีมากเมื่อวานผมไปล่องเรือเนี่ยมีผู้ประกอบการเรือออกมาเป็นสิบลำเลย
โอ้โหมามาดูพลุโดยตรง
ก็ถือว่ามันก็ทำให้เรือกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
แต่ต่างชาติก็มาเยอะขึ้นนะรู้สึก
ก็มี เยอะเยอะขึ้นนะอาจารย์แล้วก็มีเทศกาลบางกอกบานฉ่ำของชุมชนยี่สิบเอ็ดชุมชน ก็สัปดาห์หน้าจะมีสามแพร่ง Street Fest ก็เป็นงานเพราะเหมาะกับครอบครัวครับแบบเรามีลูกเล็กนะครับหาพื้นที่ให้ลูกไม่ไม่อยากไปห้างสรรพสินค้าอย่างเดียวเนี่ยก็มีสถานที่อย่าง
โอ้
ที่ไหนบ้างอะเสาร์อาทิตย์นี้ที่ไหนบ้าง
เสาร์อาทิตย์นี้มีที่สามแพร่งครับสามแพร่ง Street Fest มีบางมดครับบางมดสดชื่น
สาม แพร่ง สามแพร่งอยู่ตรงไหนนะบางมด
ก็เป็นเทศกาลล่องเรือ
ประชาอุทิศนะฮะ
Safety Farm เป็นพวกกิจกรรมทางน้ำด้วย
อ่าทางเรือคลองบางมดนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ฮะ แล้วก็มีเอ่อ
แข่งเรือนี่ไงมาแข่งเรือ
มีแข่งเรือใช่มีแข่งเรือที่นี่ครับแล้วก็ถ้าดูแข่งเรือจบสามโมงอยู่ต่อดูพลุ
โอ้โห
ได้สะพานพระรามแปด
จุดนี้นี่มองเห็นตรงไหนบ้างนะพี่ตรงนี้เลยเหรอ
ก็จะมีสะพานพระรามแปดมีป้อมเอ่อวิชัยประดิษฐ์ แล้วก็มีเอ่อวัดกัลยา
โอ้โหสามจุดเลยนะที่คุณผู้ชมฮะ
มีหกจุดครับ
หกจุด
ใช่ถ้าไปทางสะพานพุทธ แล้วก็มีทางไอคอนสยามกับริเวอร์ซิตี้
โอ้โหหลากหลายนะก็
โอเค
สวยงามตามท้องเรื่องฮะ
ดนตรีในสวนมีไหม
ดนตรีในสวนจะกลับมาช่วงธันวากับมกราครับ
โอเควันนั้นโอ้โหสุขความสุขมากนะ
อืมเต้นกันกระจายเลยฮะคุณผู้ชมฮะในวันนั้น
ใช่ครับ แล้วก็มีที่หอศิลป์นะครับมี Bangkok Theater Festival คือเทศกาลละครกรุงเทพ
เออวันไหนนะ
ใช่ มีมีไปแล้วแล้วก็มีสัปดาห์หน้าอีกสัปดาห์หนึ่งครับอาจารย์ผมไปดูสี่แผ่นดินมาเมื่อวานสนุกมาก
อ๋อ ดีไหม คนแน่นไหม
คนแน่นเลยครับตั๋วถูกมากก็ไปสนับสนุนศิลปินละครกันนะครับ
อืม
เขาก็ต้องการพื้นที่ในการแสดง
โอเค ครับ
เอาละศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้วันแห่งครอบครัวนะพากันออกมาข้างนอกมาเยี่ยมเมืองสีสันนะฮะกรุงเทพมหานครเมืองแห่งสีสัน
ใต้สะพานพระรามแปดก็มีเนี่ยตัดผมฟรีนะ
colorful ไงเฮ้
นี่ก็พี่ก็ต้องตัดผมตรง นี่ดูง่ายนะ
ทรงเดียวกับหมูเลย
นะสบายเลยครับก็เป็นน้องๆที่เหมือนก็ได้โอกาสฝึกแล้วก็ตัดตัดด้วยก็มีแวะมาได้นะไม่คิดตังค์นะไม่คิดตังค์ใช่ไหมเนี่ย
มาฝึก อ่า
อ๋อฟรีครับ
คุณผู้ชมฮะแวะกันมาได้นะส่วนใครที่อยากจะมาเรียนรู้อะไรก็มาติดต่อได้
น้องๆวันนี้ดูหน้าทางไม่ค่อยมั่นใจนะ
เขากำลังงงอยู่ครับอาจารย์ฮะ
กำลังงงว่ามีหลายคนช่วยกันคิดว่าจะเอาตรงไหนดี
อาจารย์ดีไซน์ไหมฮะ
สู้ๆนะสู้ๆไม่บอกบอกคนบอกบอกคุณไม่ได้บอกช่าง
บอก
นี่พ่อเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ คุณพ่ออยู่ตรงไหนแซวแซวเอาคุณพ่อนั่งดูอยู่นี่เหรอ
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะและนี่คือภาพบรรยากาศนะบริเวณสะพานใต้สะพานพระรามแปดนะฝั่งบางพลัดนะฮะคุณผู้ชมครับ
ได้จ้ะ
นะถ่ายให้ไหมจ๊ะ อุ๊ย เอาละคุณผู้ชมฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้มีแต่เรื่องที่น่าสนใจนะฮะคุณผู้ชมฮะก็เริ่มได้ตั้งแต่เก้าโมงนะฮะเก้าโมงมาดูการแข่งเรือที่บริเวณใต้สะพานพระรามแปดฝั่งบางพลัดนะฮะ ก็ยาวไปจนถึงค่ำนะฮะสิ้นสุดกันด้วยการชมไฟแสงสีเสียงพลุหกจุดในกรุงเทพมหานครในบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมขอบคุณผู้ชมนะฮะ อ่าส่งแอดหมูกำลังมานะฮะคุณผู้ชมฮะส่งโล้นๆหน่อยนะครับเดี๋ยวแอดหมูว่าจะไว้ผมยาวเลยนะฮะเอาเพื่อที่จะมัดใจเธอนะฮะ มาจากบุรีรัมย์นะฮะแต่ใส่เสื้อแมนยูเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะก็กระแสบอลเลอร์กำลังมาแรงฮะก็
ปลอดภัยนะ
ดูแลตัวเองกันด้วยฮะ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
สำหรับเรื่องของการ
อ๋อบุรีรัมย์นะ
โจรกรรมข้อมูลทางด้านออนไลน์นะครับ
ระวังนะจ๊ะระวังนะ บ้านอยู่ไหนเนี่ย
เอาละฮะก็ย้ำเตือนนะใครที่มาร่วมกิจกรรมก็ทิ้งขยะกันให้เป็นที่ด้วยนะฮะแล้วก็จะดีอย่างมากหากเราช่วยกันแยกขยะนะฮะเพราะในขยะบางชิ้นก็สามารถไป สร้างมูลค่าให้ต่อยอดอนาคตของใครบางคนได้นะฮะกับโครงการไม่เทรวมไม่เทรวมนะครับ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณใต้สะพานพระรามแปดนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวปล่อยให้พี่ๆเขา
ผมพาไปดูบรรยากาศรอบๆก็ได้
ถ่ายรูปนะครับคุณผู้ชมครับ เอาแล้วนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะในบริเวณใต้สะพานพระรามแปดพี่ระวังด้วยนะ อ่าก็เรียกว่าเป็นงานวัดย่อมๆกันเลยทีเดียวเชียวฮะ นี่มีผีเสื้อด้วยนะฮะ มีของกินเยอะแยะมากมายฮะก็เรียกได้ว่าบรรจุ บรรจุนักท่องเที่ยวได้หลากหลายฮะคุณผู้ชมฮะมีเสาชิงช้าไม่ใช่ด้วยไม่ใช่เสาชิงช้า เป็นชิงช้าสวรรค์นะฮะมีบอลลูนนะฮะให้สำหรับพื้นที่น้องๆแล้วก็มีที่นั่งสำหรับที่รับประทานอาหาร นะครับไม่ใช่รับประทานอาหารสิเออแล้วก็รับประทานอาหารแหละแล้วก็มีที่เพ้นด้วยนะฮะอาหารหลากหลายมากเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ใครที่อยู่ใกล้แถวนี้อยากรับประทานอาหารบริเวณนี้ก็ทานได้หรือใครที่อยากจะ private หน่อยก็เดินเข้าไปตามซอกซอยก็มีร้านอาหารอยู่มากมายนะครับ เอาละคุณผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างฮะ อาจารย์นุไม่มานะฮะคุณผู้ชมฮะบอกแล้วฮะทรงแอดหมูกำลังมาแรง เลขหนึ่งโครงการฮะ มาจาก เอ็ม โอ แอล นะฮะ มูลนิธิ Miracle of Life นะครับโครงการหนึ่งใจให้ประชาชนนะฮะมีหนังกลางแปลงฉายด้วย นะฮะโอ้โห นี่ ดีฮะ ไปต่อฮะ
ไม่ใช่ห้าหนึ่งไม่เอา
เสียดายไม่ได้อยู่แถวนั้นไม่เป็นไรฮะชาวนนทบุรีฮะ ชาวต่างจังหวัดชาวประเทศไทยทุกๆท่านนะเรียนเชิญฮะมาดูงานแข่งเรือร่วมกันนะฮะคุณผู้ชมฮะตั้งแต่วันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาครับคุณผู้ชมฮะ ยาวๆกันไปฮะวันเสาร์เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปฮะคุณผู้ชมครับ ก็
ขายมากี่เดือนแล้วเนี่ยขายนาน
เรียนเชิญทุกๆท่านฮะ
ผมวิ่งเมื่อเช้าอ่ะ ดีไหม
อ่าและนี่ก็พี่ทีมงานที่เป็น Miracle of Life นะครับคุณผู้ชมฮะ
ที่ขายดิ หรือว่าเออสวัสดีครับ เอาเรียบร้อยดีไหมเนี่ย อันนี้ของไม่ของมีเขารอบไลฟ์ถูกป่ะ
โทษโทษจ้ะ ระวังระวัง สองร้อยล้าน ร้านรอเรือนะฮะร้อยร้านชุมชน
มีไอติมไม่อ้วนเลยนะ
อ๋อ
คือไอติมไม่อ้วนนะแต่คนกินอ้วนหรอ
ผมว่าก็อ้วนนะฮะ
คือไอติมไม่อ้วน
ใช่เพราะสุดท้ายเราก็ไปหนักอย่างอื่นแทนนะฮะเอาละฮะ ไม่อ้วนแค่อย่างเดียวฮะที่เหลือก็อ้วนหมดเลยนะฮะ
ชัดดีนะ
มีนาฬิกามีกระเป๋า ขายด้วยนะฮะ ไมโลโอวัลตินฮะกิฟเกิบ หมูย่างฮะโอ้โหเรียกได้ว่าลมโชยกลิ่นนี่เข้าจมูก
สวัสดีครับ
หอมเตะจมูกกันเลยทีเดียวเชียว
หมูย่างเนี่ยโอ้โหนี่อะไรเนี่ย หมูกระทะ
โอ้ยหมูกระทะ ใครจะไปคิดนะ
นั่งให้เมื่อยแย่เนี่ย
โอ้โห
กินแล้วก็นอนเลย
โอ้เรียบร้อย
เลื้อยเลย
ใครจะไปคิดว่าใต้สะพานมีอะไรแบบนี้ด้วยฮะคุณผู้ชมฮะก็เรียนเชิญทุกๆท่านฮะใต้สะพานพระรามแปด
ฝั่งฝั่งทนนะฝั่งบางพลัดนะ
ฝั่งบางพลัดนะฮะคุณผู้ชมฮะ
โอ้ของกินเยอะดีนะเนี่ย ยี่สิบ
ยี่สิบบาทนะคุณผู้ชมฮะยี่สิบบาทก็อิ่มได้นะ ยี่สิบบาทก็อิ่มได้เรียนเชิญทุกๆท่านนะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้มาชมแสงสีเสียง ความเป็นสีสันความสวยงามของกรุงเทพมหานครร่วมกันฮะ
มีสายไหมด้วยนะ
สายใหม่ฮะแต่ใครอยู่ที่บางพลัดแพร่น้ำมันเขต
เออเขาดูกว้างขวางดีเหมือนนะ
โอ้สวยงามนะครับอาจารย์ฮะคุณผู้ชมดูบรรยากาศนะ ใหญ่ยาวฮะใหญ่ยาว
สวัสดีครับอะไรเนี่ยหอยจ้อเอ้ยแค่กินเหรอไม่ใช่ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาใหญ่ยาวฮะอ๋อใหญ่ยาวคือลูกชิ้นปลานะคุณผู้ชมฮะ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหเจ้าของร้านนี่ยำเจ๊เดือนโอ้โห
อ้าว
ยำเจ๊เดือนนะฮะโอ้โห ใหญ่ยาวจริงๆฮะคุณผู้ชมฮะใครอยากชิมรสชาติความใหญ่ยาวก็แวะกันเข้ามาได้นะบริเวณใต้สะพานพระรามแปดฝั่งบางพลัดนะฮะ
โอ้มีขนมจีนด้วย
โอ้โห
น่ากินดีนะ
สวยงามฮะราคาไม่แพง
ขายดีไหมนะ นี่ลูกชิ้นอะไรเนี่ยโอ้โห สวัสดีจ้า
ลูกชิ้นปลาใหญ่มากเลย
อร่อยไหมกินอะไรเนี่ย ผักเยอะดีนะ ผักฟรีอย่างเนี้ย โอ้ดูผักดิ
ผักฟรีอ่ะใครชอบกินผักฮะแวะมาร้านนี้อิ่มเลยฮะ ไม่ได้อิ่มนมจริงนะอิ่มผักนะคุณผู้ชมฮะ
กินขนมจีนจานผักกะละมังเนี่ย
แซวฮะคุณผู้ชมฮะแซว ได้ครับ
ไก่ทอดขายดีสุดน้ำยานะ
พร้อมจ้าสามสองเรียบร้อยครับ
มีน้ำเงี้ยวไหม
ขอบคุณครับ เรียนเชิญฮะทุกทุกท่านฮะใต้สะพานพระรามแปดแห่งนี้
อ่ามองกล้องครับ
เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ แอล นะฮะ
ครับหนึ่ง
Miracle of Life นะครับคุณผู้ชมฮะมูลนิธิ Miracle of Life แล้ววันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็เป็นกรุงเทพมหานครเมืองแห่งสีสันนะฮะก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายฮะตั้งแต่การแข่งเรือกิจกรรม ดูพลุนะฮะศิลปะต่างๆฮะรอบกรุงเทพมหานครสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ขอบคุณนะครับ
ประชาสัมพันธ์กรุงเทพนะครับคุณผู้ชมฮะอ้าวพี่เอฮะเป็นไงฮะ
เป็นไงสวัสดีครับ
แอบหิวไหมครับพี่เอ
คนที่กินหนอนนี่ลองสัมภาษณ์ดิ
หิวแล้วเห็นแล้วหิวแล้ว
เฮ้ยไหนให้เขาลองชิมให้ดูหน่อย
มันคืออะไรนะรถด่วนเหรอ
อันนี้อะไร
ดักแด้
รถด่วน
ไหนลองกินโชว์หน่อยดิ
อืม ทำไมถึงเรียกรถว่ารถด่วนฮะกินปุ๊บไปเร็วเลยใช่ไหม อืม อืมเป็นยังไงครับ อร่อยชอบเค็มๆอ่ะขอบคุณมากนะครับ
นี่ก็เรือปีก็เรือปีแบบไทย
อ่า
ก็เรือปีใช่ไหม
ก็เรียกว่าโคกวุ้นโคกวุ้นนะ
ไม่ใช่ครับเหมือนก็เรือปีอ่ะ ใส่เกลือเออ มีข้าวหลามด้วยนะเนี่ยโอ้ จากไหนเนี่ย เออหนองมนเลยเหรอ เออของกินเยอะดีเนี่ย เออไม่เคยมาเดินเราเคยมาแต่วิ่งเช้ามืด
ใช
ร้าน่ก็ปิดหมดแล้วเมื่อเช้าก็วิ่งมาเนี่ยตีห้า
วิ่งมาตอนเช้ามาดูกองถ่ายด้วยอาจารย์ฮะ
เออมีข้าวหมกไก่ด้วยโอ้โหจากไหนเนี่ย ปกติขายที่ไหนเนี่ย
หน้าบาร์ค่ะตลาดนัดกบท
อ๋อโอเค
คุณผู้ชมฮะโอ้โหข้าวหมกไก่นะฮะ หอมฉุยนะฮะ
เบอร์เกอร์
เคบับเนื้อโอ้โห
โรตี หอยทอด เอออาหารเยอะดีนะ สถานที่ดีนะ ไม่ได้เก็บเงิน เก็บเงิน
สวัสดีครับทุกทุกท่านฮะขณะนี้เราอยู่กันที่ใต้สะพานพระรามแปดนะฮะ
ผัดไทย
เอาเลยพี่เอาเลยครับ
ทำไมน้ำมันเยอะจัง
นะ
ขออนุญาตนะครับ
มาดูผัดไทยเออไม่เคยเห็นก็ผัดเลยนะเนี่ย
เรียบร้อยครับ
อ่าเดี๋ยวเดินไปดูผัดไทยหน่อยนะคุณผู้ชมฮะ
ทำไมน้ำมันเยอะอย่างนี้แปลกนะ
เป็นน้ำจะ
เดี๋ยวจะค่อยงวดลงเหรอ
ใช่ครับจะงวดลงครับ
อ๋อเป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อไม่เคยเห็นนะ นึกว่ามันไม่ได้เปียกนี้อันนี้น้ำอะไรเนี่ย
น้ำผัดไทยครับ
เอาน้ำผัดไทยหมดไหมวันนี้
ใช่ครับ วันนี้น่าจะหมดครับ
โอ้
แค่น้ำยังเป็นกระมังเลยเนี่ย
โอ้โหไม่เบานะคุณผู้ชมฮะถ้าหมดวันนี้ได้นะครับ
เออดี
ก็เรียกได้ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมฮะใต้สะพานพระรามแปดเรียนเชิญทุกท่านนะ
พักไข่เออห้าบาทเองนะ
ผัดไข่ห้าบาทโอ้โห
เออ
เอ็นหมูนี่สิบบาทโอ้โหลูกชิ้น โอ้โหหมูปิ้งด้วย
โอ้ของกินเยอะดีนะอ่ะพวกเรามีถึงวันไหนเนี่ย ไปเนี่ยถึงวันเรือเลยนะ
ถึงว่าเรือนะวันที่ศุกร์กับเสาร์นี้นะฮะคุณผู้ชมฮะ
โรตีสายไหม เออ ดีงดกว้างดีเนาะ
ไม่แออัดด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
อันนี้เป็นพื้นที่ของนี่ไม่ใช่งานกทมนะ
เป็นของมูลนิธิ
ครับ Miracle of Life แล้วก็อยู่ใต้พื้นที่ได้เป็นทางหลวงชนบทตรงนี้ สวัสดีจ้าขายอะไรเนี่ย ปูม้าตัวเมียมันต่างจากตัวผู้ไง มีไข่
เอาละฮะ
แล้วมันกินยังไงอ่ะ อ๋อดองแล้วก็ดูดไข่เอา อ๋อมีเนื้อด้วยนะ พอดีผมแพ้ปูกินไม่ได้ แล้วมีแซลมอนดองด้วย ดีนะขายหมดไหมคืนนี้ น่าจะหมด
เอาละยั่วยั่วฮะยั่วยั่วในค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ ยั่วยั่วกันเลยทีเดียวเชียวฮะใครที่มาหาสีสัน ในกรุงเทพมหานครฮะก็จุดนี้เป็นจุดที่แนะนำฮะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวันศุกร์เสาร์นี้ ครับกับงานกิจกรรมการแข่งเรือนะฮะนานาชาติ นะครับผมคุณผู้ชมฮะแข่งเรือนานาชาติใครที่อยู่ใกล้ก็แวะมาเจอกันได้ฮะนอกจากจะมีการชมเรือตั้งแต่บ่ายโมงแล้วช่วงค่ำยังมีการแสดงโชว์แสงสีเสียงใต้สะพานแล้วก็มีพลุ ให้ทุกๆท่านได้รับชมอีกนะฮะซึ่งในบรรยากาศของใต้สะพานพระรามแปดนั้น มีโรงภาพยนตร์ย่อยๆให้ดูด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ก็ดีพื้นที่โล่งดีนะพื้นที่มันก็สะอาดสะอ้านดีนะเขาจัดการได้ดี
ทางเดินจะเว้นระยะไว้ห้าเมตรครับ
เออดีมากเลย สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
นี่มีเสื้อขายด้วยนะคุณผู้ชมฮะใครที่ร้อนก็เปลี่ยนเสื้อมาเป็นชาวร็อกด้วยกันนะฮะ <laughs>
มีทั้งเสื้อมีอ่ะดี
อ๋อนี่
กระตุ้นเศรษฐกิจนะ
ก็ยังมีอีก
เดินกันโล่งๆนะ
สวัสดีจ้า
อยู่บางพลัดนะตรงปลายสะพานพระรามแปด
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาหิวน้ำกันหรือยังจ้า
สวัสดีจ้ะ สวัสดีครับ
ถ้าหิวเชิญทางนี้เลย
สวัสดีจ้า อ๋อนี่ไง
ราชาโควูดมาแล้วจ้า
ที่น้องก็ถ่ายเมื่อกี้
อ๋อนี่ไงรถด่วนฮะคุณผู้ชมฮะรถด่วนก็เป็นเรื่องของแมลงทอดนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อันนี้ก็เป็นโปรตีนในอนาคตเนี่ย สวัสดีครับ นี่ตัวอะไรนี่ จิ้งหรีดเหรอไม่ใช่ อันนี้นี่จิ้งหรีดนี่เหรอ ได้ครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะและนี่คือภาพบรรยากาศของสะพานพระรามแปด
เนี่ยมันกินได้ไหมกล่องเนี่ย จริงเหรอแล้วมันไม่มีพิษเหรอ อร่อยอะไรอร่อยอ่ะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย มันย้อนแสงป่ะ
เอาละคุณผู้ชมฮะใครที่
เรียกไม่ถูกเลยอะตัวอะไร
เป็นของโปรดนะฮะในเรื่องพวกนี้ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้หรือว่าแสดงความคิดเห็นร่วมกันฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
อาหารของอนาคตมาลูก ได้แป๊บเดียวผ่านเด็กก่อนมาลูก
กิจกรรมแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหอย่าเรียกว่าน่าสนใจอย่าลืมฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เรามาพบกันนะครับคุณผู้ชมฮะ
ได้จ้ะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีจ้าอยู่แถวไหนกันเนี่ยเรียนอะไรอยู่ ขายเลยนะเอาไมโลภูเขาไฟเหรอ ขายดีไหม โอ้ดีจ้ะ ขายไมโลเขาเรียกไมโลเลยนะ อ๋อไมโลโรงเรียน สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับเดี๋ยวถ่ายก่อน
อ่าฮะก็มีแบ่งโซนนะฮะฝั่งซ้ายเป็นโซนอาหารฝั่งขวาเป็นโซนของใช้นะครับคุณผู้ชมฮะ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยฮะกับใน
ไม่ใช่อันนี้ป่ะ
ศุกร์เสาร์นี้นะฮะที่จะถึงนี้ตั้งแต่เก้าโมงนะฮะในเรื่องของการกิจกรรมการแข่งเรือนานาชาตินะฮะแล้วก็มีแข่งเรือศักดิ์ศรีระหว่างกรุงเทพมหานครและนนทบุรีด้วยนะฮะ ก็มาดูกันฮะแล้วก็ แอดมินอยากมาพากมากเลยนะแข่งเรือนะฮะเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยพายต่อไปพายต่อไปนะฮะ เหนื่อยก็พักไม่รักก็พอนะฮะท้อแท้ใจก็เดินต่อไปในตลาดนัดแห่งนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ
โอเคครับ
น้ำยาใหญ่นะฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหอ้าว นี่มีเต่าด้วย
โอเคหมดแล้วเรียบร้อย
มีป้อนอาหารเต่าด้วยอาจารย์ฮะ
ขอบคุณนะครับถ่ายไหม
โอ้โหมีมีครบอะฮะมีให้อาหารเต่าด้วย
โอเคก็สนุกสนุกนะพวกเรา
นะครับ ครับ
ก็ถ้ามาก็แวะไปกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะ
อ่ะมาเจอกันนะครับ
เจอสะพานพระรามแปดฝั่งธนนะอย่าไปฝั่งผีข้างนะ
อ่าผิดข้างไม่ได้นะ
ไม่ใช่ฝั่งชัชชาตินะครับ
ใช่
นะก็มาไงก็ไม่ถูกเพราะเราวิ่งมาเลยก่อน
ครับ
พอเช้าเราจะวิ่งมา
วิ่งข้ามสะพานมาเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
มาเพราะฉะนั้นรถเมล์ต้องไปหาเอาเองนะว่า เดี๋ยวไม่ก็วิ่งมาได้แต่เสาร์ช้า
ครับ โอเคฮะคุณผู้ชมฮะก็
วิ่งออกข้าวสารมา
เดินได้ไปจอดฝั่งกรุงธนกรุงพระนครนะฮะแล้วค่อยเดินข้ามมาก็ได้นะฮะ
เอาวิ่งสุขข้าวสาร
เอาละคุณผู้ชมฮะและภาพบรรยากาศวันนี้ฮะก็ฝากไว้ให้ทุกคนคิดถึงนะฮะว่าเดี๋ยววันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เรามาพบกับสีสันเต็มๆกันนะฮะชื่นชมกรุงเทพเมืองแห่งสีสันนะครับคุณผู้ชมฮะ
โอเค ขอบคุณนะจ๊ะทุกคน
เอาละฮะเดี๋ยวถึงเวลาที่เราต้องจากลากันไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมฮะ
อ้าวไม่จะเราไปถ่ายไง
ให้มาเซลฟี่ด้วยนะฮะ
ลายัง
อ่าใกล้จะลากันแล้วฮะ
ใกล้ลากันแล้วเนาะ
เดี๋ยวรอส่งอาจารย์สักนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมฮะ
พร้อมมาลูกมา ขายอะไรเนี่ยเหรอ
เอาละครับฝากไว้นะฮะศุกร์เสาร์นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันฮะที่
เออใครไม่มีเอ่อธุระนะครับ มาดูแข่งเรือได้ กรุงเทพนนทบุรีแล้วมีเรืออื่นด้วยนานาชาติด้วยศุกร์กับเสาร์
มีสี่ประเภทนะโอ้โห
ใช่ วันเสาร์รอบชิงนะประมาณไฮไลท์อยู่วันเสาร์ประมาณสักสองโมงบ่ายโมงบ่ายสองมาเร็วก็ได้ครับบ่ายโมง
บ่ายโมงอ่ะ อ่ามามีที่จอดรถนะ
มาเดินเล่นทานข้าวมีที่จอดรถทานข้าวทานอาหาร
เออ แล้วก็ยาวๆไปถึงสองสามทุ่มเลยนะมีพลุดูด้วยนะฮะในบริเวณสองทุ่มครึ่ง
ใช่พอตกเย็นดูกีฬาเสร็จก็ดูพลุต่อเลย
โอ้โหอลังการงานสร้างฮะเมืองแห่งสีสันฮะคุณผู้ชมฮะ
สวยงามสวยงาม
แล้วเดี๋ยววันนี้ฮะพาสีสันเพียงเท่านี้ฮะเรียกน้ำย่อยทุกคนต้องไปหาอะไรรับประทานกันนะอย่าลืมหาอะไรรับประทานฮะแล้ววันนี้ขอบคุณมากนะฮะในการรับชมหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมฮะสวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบาย เจอกัน